อุ๊ย เบลล่าอัพรูปสวยแต่แคปชั่นพาสะดุด คนมีความรักอะเนาะ สงสัยว่าเพราะว่าช่วงนี้หัวใจของแม่นายเบลล่าราณีจะเป็นสีชมพูจนโดนแซวหนักเกินไปหน่อย ล่าสุดลงภาพเซตในลุคหวานๆมีดอกไม้ประดับประดาเต็มไปหมด ก็เลยแคปชั่นแซวตัวเองซะหน่อย เพราะเล่นตัวเองเจ็บน้อยกว่าว่า ทำไมหรอก็อยากจะหวานบ้าง แต่ขอบอกว่าไม่รอด ความแซวนี้ของแฟนๆจ้า มาทั้ง ไม่ทำไมค่ะ ชอบมากค่ะ หวานได้อีกนะคะ เอาอีกค่ะ ขอแบบหวานฉ่ำเลยนะคะ หวานปุยมุย งุยงุยงุยหวานเจี๊ยบ หวานเยอะๆเลยจ้ะแม่นาย หวานหวานกับหวานใจให้ด้วยได้ไหม รักนะคิคิแหม นาทีนี้ใครๆก็อยากแซวแม่นายเป็นธรรมดาละค่ะ คนมีความรักอะเนาะ ขนาดหลวงพ่อยังแซวเลย อุ๊ปส์ เอาเป็นว่าเราก็ยินดีกับสาวเบลล่าด้วยกันนะคะ ที่หัวใจกลับมามีสีชมพูอีกครั้งค่ะ ทางทีมงานเราขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและเข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ